เข้ามาแล้วนะครับทุกคน เข้ามาแล้ว
อืมออกมาทำงานสดชื่นไหมเลยทุกคน
ดูดิ ต้นข้างๆนี้นะ ข้างๆนี้ก็จะมีต้นกระบองเพชรนะครับทุกคนดูดิ กระบองเพชรคือแบบมีกระบองเพชร กระบองเพชรมีกระบองเพชรหลากหลายนะ วด ก็มีกระบองเพชรหุ้มใหญ่ มีอะไร ไม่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 ถ่าย ดูแหล่งน้ำนะครับทุกคนมีของเล่นด้วย แหล่งน้ำคือแบบมีปลาไหม
มึงจุดหาได้หรอจุดหาได้
ดูดู จุดห้าแล้ว
ห้า
ดูดูดู โคตรสูงเลย โคตรสูงเลยครับทุกคน คือน้องวิวแบบ ผ่าแบบพูดดังไม่ได้เขา เขาน่าจะให้ถ่ายอยู่แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะประมาณห้าสิบห้าสิบ เดี๋ยวน้องวิวค่อยแบบปรับเสียงเอาแล้วกัน
หนูมองเด้อตรงนี้หนูถ่ายเพราะว่าหนูถือไปหนูไม่มองหนูถ่ายเอานู่นเอานี่ปิดแล้วถ่ายใหม่ก็ได้